หัวหน้าแก๊ง แหกกฎตัดผมทรงผมสุดเท่ เป็นคนคิดค้นที่ตัดผมออกมายังไง
มันตัดผมให้ใครนะโฟตูนปะ
กูด้วยใช่แล้วทรงผมที่ได้นะคะก็คือเป็นจะงอยคืออะไร
<laughs>
มาตอน
บางละจานนี้ป่ะ
แค่นี้ค่ะแค่นี้แล้วก็จะมีหน้าม้าอยู่ตรงนี้นิดนึง
ทรงผมทุกคนตอนนั้นก็คือผ่านมือณิชามาหมดแล้ว
เออใช่ก็เลยแบบ
ก็คือทรงเดียวกันกับทุกคนเป็นช่างตัดผมโดยกรรไกรตัดกระดาษ
ก็คือเป็นความ อ่า ใช่
ใช่แล้วก็เทคนิคการสอนของณิชาก็คือจะต้องดึงขึ้นไปก่อนเสร็จแล้วก็
เฮ้ยเอามาชัดๆเอามาชัดๆเออสาธิตหน่อย
ดึง แล้วก็บิด เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดอย่างนี้
นี่
ต้องแบบเนี้ยทิ่มลงเนี่ย
แล้วเป็นการเล็มอย่างนี้
แล้วก็คือณิชาก็จะเป็นเหมือนคนเปียผมให้ทุกคนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออเปียวเก่งมา
ไป
กทุกคนต่อแถว
เปียผม เออ แบบต่อแถวให้แบบมาให้เปียผมให้อะไรอย่างเงี้ยตอนเช้า
สงกรานต์นี่ก็คือ แบบที่เชียงใหม่ก็คือจะแบบ เราก็จะเดินเล่นน้ำกันที่คูเมือง เดินตามหลังณิชาไป เรากับเฟรมก็เดินแบบตอนแรกก็เดินกันไป3 คนเนี่ยแหละแล้วก็ด้วยความที่แบบ ณิชาเขาก็จะเริ่มแบบฮอตนิดๆตั้งแต่เด็กเนอะพอเขาแบบเดินไปคูเมืองเขาก็จะแบบมีคนแบบสาดน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอเรากับเฟรมก็ไม่ได้แบบ อยากเล่นจริงจังอะไร ณิชาก็คือจะแบบ มีคนแบบ ตะโกนแบบมีแบบคนถามน้องชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ณิชาก็จะเป็นแบบสายห้าวแบบไอ้บอ แล้วก็วิ่งหนีแล้วก็แบบพอโดนสาดน้ำปุ๊บณิชาวิ่งหนีปุ๊บที่เหลือเพื่อนเปียก ณิชาไม่เปียกเลย เมื่อก่อนณิชาจะเป็นคนแบบว่า เป็นคนแบบเสียงแบบ monotone เสียงห้าวๆ
อ่า
เวลาพูดก็จะแบบเออเออ แบบจนแบบพอเข้าวงการต้องแบบไปเรียนพูดใช่ไหม ให้แบบเสียงไม่เป็น monotone แล้วก็ถ้าเราทำหน้าแบบ ไร้อารมณ์มาทำ
ถ้าเอาให้เห็นเป็น
ทำตาบรือ
ทำได้ยังไง
ทำได้ไงนะ
ทำตาบรือ
หน้าเหมือนแบบเคืองๆแบบ กวนประสาทอะไรเงี้ย
โดดเรียนนั่งหน้าห้องน้ำไม่ยอมเข้าเรียน
คือที่ประจำเราคือหน้าห้องน้ำ
นั่น
ที่ประจำสุดใช่
ที่ของแก๊ง
อ่า
แถวๆที่บริเวณนั้นก็จะเป็นแบบว่าวาดรูปขีดเขียนของณิชาเท่านั้นเลย
มี ไม่ใช่แค่วาดรูปกินข้าวกินขนมอะไรเอาไปนั่งกินกันหน้า
หน้าห้องน้ำ
น้ำหมด
ใช่
กินข้าวอยู่หน้าห้องน้ำ
อร่อยเงียบสงบ
กลุ่มเราจริงๆแล้วก็คือทุกคนก็แบบเคยผ่านการเป็นทอมมาทั้งกลุ่ม
จริงๆตอนไปณิชาสาวเยอะด้วยนะตอนนั้น
หุ่นดีเนาะสูงขาวจมูกโด่งเออพอแบบตัดผมสั้นปุ๊บคืออย่างนี้เลยต้องเป็นผู้
ใช่หล่อด้วย
จริงอะไรอย่างงี้
เป็นเป็น
เออ
เป็นสาวห้าวอยู่หนึ่งเดือน <laughs> ถึงไหม
แต่แบบในหนึ่งเดือนนั้นก็คือคนคุยจุก
สาวๆกรี๊ดกราดอะหุ่นได้ไงสูงยาวเข่าดีอะไรอย่างนี้
FC เต็ม
<laughs> แต่ก็เราก็ค้นพบว่ามันไม่ได้
เราจะมีช่วงที่เป็นตัดผมสั้นแล้วก็จะมีช่วงที่อยากผมยาวเร็วมากๆเคล็ดลับพิเศษก็คือตาม ยาคุมกำเนิดอะค่ะแล้วก็เอามาแบบเป็นผงแล้วก็มาสระที่ผม
มันช่วยได้จริงไหมตอนนั้นอะ
ตอนนั้น
ใครเป็นคนต้นคิดณิชาเหรอ
ไม่รู้ว่าไปได้ยินมาจากที่ไหนกัน
ชาคนทำ
แล้วทุกคนก็ทำตาม
แต่ว่า
ใคร
ใครทำตาม
มาจากไหนไม่รู้แต่เราทำ ตามแล้วก็ใส่แชมพูเข้าไปแล้วก็สระ
ก็ใส่แชมพู
จำกันได้ไง
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะที่นึกออกนะ
จริงๆก็มีอีกเยอะค่ะแต่ว่าเราได้บ้างไม่ได้บ้าง
โอ๊ย โอ๊ย แย่มาก
ก็จะมีเรื่องทรงผม คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่กามิกาเซ่อะเขากำลังบูมมากๆแล้วก็จะมีทรงผมลากไซที่แบบ พี่ๆในกามิกาเซ่เขาแบบไปตัดกันใช่ปะแต่ว่ามันเป็นทรงที่ผิดกฎโรงเรียนคือโรงเรียนอะไม่ให้ตัดแต่ พี่ณิชาของเรานะครับก็ไปตัดซะแบบว่าสั้นสั้นแบบสั้นแล้วก็ลากไซแล้วก็แบบแต่งแล้วตอนนั้นก็แบบแต่งตัวแบบแมนแมนทอมบอยทอมบอยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้ก็คือเรื่องแรกที่แบบผิดกฎโรงเรียนโดนเชิญเข้าห้องปกครองเลยนะเพราะว่าเรื่องทรงผมโรงเรียนเนี่ยแบบไม่ได้เลยแบบไม่ให้ตัดเลย ปกติเลิกเรียนนะมันก็ต้องมีไปเรียนพิเศษกันบ้างใช่ปะช่วงวัย14อะไรเงี้ยก็ต้องมีไปเรียนพิเศษต่อตอนเย็น แต่พี่ณิชาครับก็คือทำเป็นว่าแบบโอเคไปเรียนพิเศษแต่จริงๆแล้วนะคะก็คือหนีไปห้างเขาแบบหนีพ่อแบบไม่บอกพ่อด้วยว่าแบบ เออวันนี้แบบโดดเรียนพิเศษอะไรเงี้ยพอพ่อไปรับที่เรียนพิเศษแล้วแบบ โป๊แตกไงแบบบางทีกลับมาช้าไม่แบบกลับมาแบบไม่ทันเวลาเหมือนเที่ยวเพลินหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ดันแบบก็เลยโป๊แตกว่าแบบเออไม่ได้อยู่ที่เรียนพิเศษแต่ว่าดันอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปรับตามกลับกันมาก็โดนดุไปตามระเบียบครับประมาณ10ช่วง14ของพี่ณิชาก็จะมีประมาณนี้แหละก็คือแบบ ซนๆแสบๆนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผม
มีอีกเหรอ อะไรอ่ะ
แม่แล้ว
อ้าว
ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับเรื่องราววัย14ของณิชา ก็เดี๋ยวนะคะเราจะขอเชิญคุณมัมนะคะแล้วก็ณิชานะคะมา ย้อนวัยแล้วก็เล่าวีรกรรมวัย14ของณิชาให้ฟังค่ะเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
โอ้ยใครไปเอาคลิปจากเพื่อนมาเนี่ย
เป็นไงคะสนุกกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟัง คุณแม่เล่ากันบ้างนะคะว่าน้องมี วีรกรรมยังไงบ้าง เชิญเรื่องนี้เลย
เป็นแม่อย่างเงี้ยเราไปเจอยาคุมในกระเป๋าลูกตกใจปะ ตกใจนะตอนนั้นแม่ก็ตกใจแล้วแม่ก็เรียกเขามาถามว่ามันคืออะไรเอามาจากไหนแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อน้องอยากผมยาวน้องเอามาตำแล้วก็เอามาสระผม เชื่อไหมว่าตอนนั้นเชื่อไหม ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่คาใจมาจนถึงทุกวันนี้จนกระทั่ง เพื่อนเขาส่งคลิปมาให้แม่ดูแล้วแม่ดูแล้วแม่ก็อ๋อโอเคเชื่อก็ได้ <laughs> ว่าตำกันจริงแล้วตำกันทั้งแก๊งแต่มันเป็นอะไรที่คาใจมากๆเลย ก็วีรกรรมอายุ14ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็แม่ไม่มีแล้วแหละ ก็นั่นแหละโดดเรียนหนีเรียนพิเศษแม่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยแม่อยู่ต่างจังหวัด บางทีแม่ก็จะได้รับโทรศัพท์จากพ่อเสียงเครียดๆมาแล้ว เนี่ยลูกคุณอ่ะเนี่ยมารับแล้วไม่อยู่ที่เรียนพิเศษ ก็ตามภาษาหนีเที่ยวนะคะหนีเที่ยว แล้วก็ที่ภาพที่แม่จำได้ตอนอายุ14นั่นคือเริ่มดัดฟัน เริ่มดัดฟันผอมๆแห้งๆทำตัวเท่ๆใส่เสื้อเชิ้ต แล้วก็ซอยผมสไลด์ผม จริงๆเรื่องซอยผมสไลด์ผมแม่ก็จะบอกเขาว่าให้ทำช่วงปิดเทอม เพราะว่า พอเปิดเทอมมันจะได้ยาวทันแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยทันมันก็จะลำบากแม่หรือไม่ก็ยายในการเปียเพราะว่าเปียแล้วมันก็ยังมีชี้ๆแหลมๆอยู่ ก็น่าจะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็ซนตามประสาเด็กๆนะคะ โอเค